สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยกับผมใหม่อาสาหาชัยระหาครับ
และดิฉันอิ๋วสวิตรีลอยสูงวงค่ะ รายการของเรานะคะเป็นรายการที่จะเสนอผลิตภัณฑ์สินค้าตัวใหม่ๆที่หลากหลายให้กับท่านผู้ชมค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ของเราจะจัดจำหน่ายโดยบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดค่ะ
ครับและในช่วงหน้าทางรายการได้มีสินค้าและผลิตภัณฑ์ดีๆ มานำเสนอนะครับโปรดติดตามตอนช่วงหน้าครับ
พวกเราเข้มแข็ง พวกเราแข็งแรง พวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ ด้วยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง ด้วยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
กลับมาช่วงที่สองนะครับกับรายการท้าลองท้ารวยนะครับ ตอนนี้ผมได้มีแขกรับเชิญนะครับ คุณทวีศักดิ์พุทธวงศ์เจ้าหน้าที่ฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ บริษัทอินเตอร์อโกรเทคประเทศไทยจำกัดนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ได้ยินว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์ปุ๋ยนะครับ ใช่ไหมครับเห็น
ใช่ครับ
คุณทวีศักดิ์แนะนำมาหลายตัวเลย
อ๋อครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับก็เอ่อวันนี้ บริษัทอินเตอร์อโกเทคของเรานะครับ ก็มีผลิตภัณฑ์ที่มาแนะนำอยู่เอ่อประมาณ สาม ตัวนะครับ ตัวแรกคือปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีคุณภาพสูงนะครับ
ครับผม
สูตร หกสามสาม
ครับ
นะครับ แล้วก็อีก สอง ตัวเนี่ยจะอยู่ทางด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็คือโกดวันและโกดทูครับ
ค่ะ
ครับผม
อืม อยากจะสอบถามคุณทวีศักดิ์นิดนึงนะคะว่าเออไอตัวปุ๋ยเนี่ยค่ะมันดีกว่าปุ๋ยของท้องตลาดทั่วไปยังไง
ครับ ครับ อ๋อ
คือคุณสมบัติพิเศษคือว่าทำไมจะต้องซื้อของแบรนด์นี้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ
จุดเด่นของมันเลยอะค่ะ
จุดเด่นของปุ๋ยตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ วัตถุดิบนะครับ
ค่ะ
วัตถุดิบหลัก สาม ตัวของเรานะครับ
ค่ะ
ซึ่งบริษัท อินเตอร์โกเทค เนี่ยมีความโชคดีมาก
ค่ะ
นะครับ ที่ได้รับสัมปทานถ้ำค้างคาวนะครับรู้สึกว่าตอนนี้เป็นถ้ำค้างคาวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศด้วยครับ
อืมค่ะ
ครับผม
อืมค่ะ
นะครับ ค้างคาวที่อยู่ในถ้ำ เขาหน่อเขาแก้วเนี่ยนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์
ค่ะ
ครับ
นะครับ เป็นค้างคาวสายพันธุ์กินแมลงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอายุ ที่อาศัยอยู่เนี่ยประมาณ ห้าหมื่น ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยมูลของมันเนี่ยที่เรานำมาผลิตเนี่ยค่อนข้างที่จะมีคุณภาพสูงนะครับ
ค่ะ
ผมขอยกตัวอย่างนะครับ ในเรื่องของมูลค้างคาวให้ดูนะครับ
ครับ
ขออนุญาตท่านผู้ชมด้วยนะครับ เปิดให้ดูนะครับ
ครับผม
อันนี้จะเป็นมูลใหม่นะครับ ที่ทางบริษัทได้เก็บตัวอย่างมานะครับ ภายในถ้ำเนี่ยก็จะมีตัวมูลค้างคาวด้วยแล้วก็ตัวค้างคาวด้วย
ครับ
นะครับ
อืมคืออันนี้มีทั้งมูลและทั้งตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
สังเกตว่า นอกจาก มูลค้างคาวเนี่ยยังมีตัวค้างคาวที่ไม่เน่าด้วยเพราะว่าข้างในเนี่ย ในถ้ำเนี่ยนะครับจะมีจุลินทรีย์สายพันธุ์พิเศษด้วยนะครับซึ่งรักษาค้างคาวอยู่ทำให้ค้างคาวเนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อยครับ
อืม
อืมค่ะ
แต่ว่า ทั่วๆไปเนี่ยนะครับเกษตรกรทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้มูลค้างคาวประเภทนี้นะครับที่นำไปใส่พืชต่างๆอย่างเช่นพืชสวนพืชไร่ที่นิยมกันมากก็คือองุ่นที่เคยรับประทานกันเนี่ยครับ
ครับ
อืมค่ะ
ครับแต่ว่าที่ โรงงานเรานะครับนำมาผลิตเนี่ยจะเป็นอีกประเภทหนึ่งครับ
ครับผม
คือซึ่งตรงนี้ครับถ้าเก็บรายวันเนี่ยก็ได้ประมาณสักสองสิบล้อ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าเป็นตัวเนี่ยครับที่เรานำมาผลิตเนี่ยคุณภาพจะสูงกว่านะครับคือมีฟอสฟอรัสถึง
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ธาตุอาหารอื่นเนี่ยก็ครบเลยทั้งสิบสามชนิดผมขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับในภายในโหลนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นมูลค้างคาวเนี่ยจะเป็นมูลค้างคาว สองพัน ปีนะครับซึ่งมีธาตุอาหารหลักๆครบเลยแล้วก็ที่สำคัญจุดเด่นเลยก็คือเป็นมูลค้างคาวที่มีฟอสฟอรัสถึง
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ สังเกตนะครับว่ามูลค้างคาวตรงนี้นะครับจะเป็นมูลค้างคาวที่ เก่าแก่มากแล้วก็มีคุณสมบัติในเรื่องของฟอสฟอรัสสูงมากนะครับ อันนี้จะเป็นมูลค้างคาว สองพัน ปีนะครับ
อืม
สังเกตดูก้อนจะใหญ่มากเลยนะคะ
แข็งมากเลยครับเนี่ย
ใช่ ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราเรานำมาผลิตเนี่ยนะครับแล้วก็นำไปใช้เนี่ยตัวนี้จะทำให้รากยาวขาวอวบนะครับแล้วก็หาอาหารได้ดีนะครับอันนี้จะเป็นมูลค้างคาวที่ได้จากมูลค้างคาวที่กินแมลงนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ตัวที่สองนะครับอันนี้ผมขออนุญาตปิดนะครับ
ครับผม
ตัวที่สอง ที่เรานำมาผลิตเนี่ยจะเป็น วัตถุดิบที่เรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ต้องเรียนให้ทราบก่อนนะครับว่าก่อนที่เราจะค้าขายกับทาง
อืม
Joy and Coin เนี่ยเราได้ติดต่อค้าขายกับต่างประเทศมาก่อนนะครับอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็
ค่ะ
อินเดียฝรั่งเศสแล้วก็ เป็น เพื่อนบ้านเราอย่างเช่นลาวกัมพูชาแล้วก็เวียดนามนะครับทีนี้ว่าเราได้
ค่ะ
เข้าไปในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเห็นว่าเขามีวัตถุดิบดี
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีคุณภาพค่อนข้างที่จะสูงเนี่ยเรานำเข้ามานะครับซึ่งเป็นลักษณะมันจะคล้ายๆทรายนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับผม
ค่ะ
ครับผม
มันจะคล้ายๆทรายแล้วก็มีธาตุอาหารเนี่ยทั้งหมดครบเลยสิบสามชนิด
ครับ
มีทั้งธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะครับอันนี้จะเป็น
ค่ะ
ค่อนข้างจะเป็นเขาเรียกว่า เคมีธรรมชาตินะครับ
อืม
ค่ะ
เคมีธรรมชาติ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้สามารถที่จะใส่ปุ๊บเนี่ยเข้าไป ต้นพืชเนี่ยจะโตนะครับโตเร็วนะครับ
โตเร็ว
แต่กอดีแล้วก็
ค่ะ
ให้ผลผลิตที่สูงมากนะครับแล้วก็ตัวที่สามที่เรานำมาผลิตในปุ๋ยตัวนี้นะครับ
อืม
ก็คือ จุลินทรีย์ที่สายพันธุ์พิเศษเลยนะครับ ที่เรานำเข้าจากอิสราเอล
ครับผม
นะครับ นอกจากนี้
อืมค่ะ
คือประเทศอิสราเอลเนี่ยเขาเป็นประเทศทะเลทรายครับแต่ว่า
ครับ
มีความรู้ในเรื่องของการเกษตรค่อนข้างที่จะสูง
ค่ะ
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็การพัฒนาสายพันธุ์จุลินทรีย์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะทันสมัยกว่าประเทศอื่น
ครับผม
ค่ะ
นะครับ เราจึงนำตัวนี้เข้ามาอยู่ในปุ๋ยของของเราด้วย สังเกตว่าการอบปุ๋ยแต่ละครั้งเนี่ย ใช้ความร้อนถึง ห้าร้อย องศา
ครับผม
ค่ะ
นะครับแต่ว่าจุลินทรีย์ตัวนี้ไม่ตายนะครับ เพราะว่าเพราะว่าตัวนี้แข็งแรงมาก
อืม
สามารถที่จะไปลงไปในดินแล้วเนี่ยเปลี่ยนโครงสร้างของดินได้หมดเลยนะครับทั้ง
ค่ะ
ในเรื่องของ ดินเปรี้ยวดินเค็มนะครับ
ครับผม
แล้วก็ดินแข็งดินดาน
ค่ะ
สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการปรับโครงสร้างของดินเนี่ย สามถึงสี่ เดือนเนี่ยสามารถที่จะปรับโครงสร้างได้เลยครับแล้วก็จุดเด่นที่สามารถที่จะเหนือกว่าเคมี
อืม
ครับผม
ตรงที่
ค่ะ
ใช้แล้วเนี่ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีเนี่ย เจ็ดถึงสิบ วัน
ครับผม
ก็จะเริ่มเหลืองแล้วนะครับพืชจะเริ่มเหลืองแต่ว่าถ้าเป็นค้างคาวเนี่ยสามารถปลดปล่อยได้หมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เขาเรียกว่า สามารถทำให้พืชเนี่ยมีความเขียวเขียวทนเขียวนาน ต้นแข็งใบตั้ง
ค่ะ
แล้วก็ให้ผลผลิตได้มากกว่านะครับ ตรงนี้ครับเป็นจุดเด่นเลยนะครับ
ต้องใช้เยอะไหมเอ่ย
ค่ะ
จริงๆอัตราการใช้เนี่ยต้องบอกเลยว่า เทียบเท่ากับเคมีที่เราเคยใช้เลยครับ เพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าหนึ่งก็คือหลักการที่เราผลิตตรงนี้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ปุ๋ยตัวนี้ขึ้นมาหนึ่งก็คือลดต้นทุน
ครับ
ค่ะ
นะครับใช้เท่ากับเคมีนะครับ
อ่าเดี๋ยวอยู่ขอถามแทนท่านผู้ชมนิดนึงว่า
ครับ
เอออยากจะให้คุณทวีศักดิ์ช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่าใช้ปุ๋ยตัวนี้แล้วจะลดต้นทุนได้มากน้อยยังไงแล้วก็ผลกำไรที่จะได้เพิ่มขึ้นเนี่ยมีไหมอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับผมขอยกตัวอย่างในเรื่องของเอ่อนาข้าวแล้วกันนะครับ
ค่ะ
นาข้าวว่าเพราะว่า ในประเทศไทยเนี่ยนะครับปลูกนาข้าวกันประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ค่ะ
นะครับของพื้นที่แล้วก็จะเป็นพืชอื่นๆด้วย
ครับผม
นะครับสามารถลดต้นทุนได้ต้องบอกเลยว่าเก้าข้อนะครับที่ครับอันนี้อันนี้จะเป็นกำไรของเอ่อของเกษตรกรเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหนึ่งก็คือช่วยลดต้นทุน
เก้าข้อเลยเหรอคะ อืม ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวท้ายคือเพิ่มผลผลิตนะครับ เพราะว่า
ถือว่าไม่น้อยเลยนะคะเก้าข้อ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าตัวแรกเนี่ยที่ผมกำลังจะแนะนำให้ให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับตัวแรกเนี่ยสามารถที่จะแก้แก้ในเรื่องของปัญหาเรื่องของหอยเชอรี่ได้ปกติเนี่ยหอยเชอรี่นะครับทั่วๆไปเนี่ยจะเจอปัญหาตัวนี้มากมายเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับมากมายเลยเพราะว่า เอ่อเวลาหอยเชอรี่มากัดกินเนี่ยเขาต้องใช้ยาฆ่าหอย
ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าใช้ปุ๋ยตัวนี้แล้วเนี่ยมีเกษตรกรคนหนึ่งครับเขามาถามผมจากประเทศไอจากจาก จังหวัดพิจิตรครับ
ครับ
เวลาที่ผมไปสัมมนาเนี่ยเขาเดินเข้ามาถามบอกว่ามีคุณป้าคนหนึ่งครับถามบอกว่าน้องๆปุ๋ยค้างคาวเนี่ย มันใส่ยาฆ่าหอยด้วยเหรอเวลาป้าเอาไปหว่านปุ๊บเนี่ย
อืม
ทำไมหอยถึงตาย
ใช่ทำไมหอยถึงตาย
เออ
ค่ะ
วันนี้ผมขอยืนยันกับพี่น้องเกษตรกรเลยนะฮะว่าหอยเนี่ยมันแพ้สารตัวหนึ่งครับที่อยู่ในมูลค้างคาว
ครับผม
ซึ่งมีอยู่ในบรรจุอยู่ในปุ๋ยของเราแล้วครับ
อืม
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยครับหว่านปุ๊บเนี่ยหอยถ้าตัวใหญ่หน่อยก็หนีเลยครับ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นหอยตัวเล็กหน่อยก็ตายไปเลยนะครับอันนี้เป็นข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ตัวข้อดีข้อที่สองเนี่ยช่วยในเรื่องของรากยาวหาอาหารได้ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับหาอาหารได้ดีขึ้นทำให้ต้นต้นข้าวเนี่ยมีความเขียวทนเขียวนานแข็งแรงนะครับแล้วก็ไม่ไม่ค่อยเป็นโรคครับ
คือดูดซับอาหารได้มากขึ้นค่ะ
ได้มากขึ้นก็เหมือนคนเราครับ
ค่ะ
เออ
ถ้าเกิดว่ามีความแข็งแรงกินข้าวได้มากขึ้น
ค่ะ
ร่างกายก็เจริญเติบโตแข็งแรงนะครับข้อที่สามนะครับอันนี้เป็นเป็นกระบวนการลดต้นทุนให้กับเกษตรกรนะครับอย่าง
ก็แข็งแรงค่ะ ค่ะ
ครับผม
อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้พิสูจน์ด้วยตัวเองครับว่าสามารถที่จะ ลดต้นทุนได้จริงเพิ่มพูนผลผลิตได้จริงครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวที่สามเนี่ย
ฮะ
มันคือตัวที่ทำให้แตกกอดี
ค่ะ
ครับ
ผมขออธิบายว่าต้นข้าวเนี่ยนะครับสมมุตินะครับต้นข้าวหนึ่งต้นนะไอ้หนึ่งหนึ่งเมล็ดนะครับหว่านเข้าไปปุ๊บเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
มันจะงอกขึ้นมาและ
ครับ
อยู่ในช่วงของการแตกกอเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้เคมีเนี่ยมันจะแตกแค่แตกกอแค่
ครับ
ห้าถึงเจ็ดต้นแค่นั้นเอง
ครับ
อืมค่ะ
นะครับพอ ห้าถึงเจ็ด ต้นตรงนี้ครับมันจะมันจะกลายเป็นรวงข้าวแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ปุ๋ยค้างคาวเนี่ยมันแตกกอไปถึง
ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบ ต้นเลยครับ
อืม
อืมค่ะ
สามารถที่จะเพิ่มรวงเพิ่มผลผลิตได้ใช่ใช่
เพิ่มได้ คือเต็มเต็มเลยเนาะ
เนี่ยครับการแตกกอดีตรงนี้ครับเกษตรกรเขาจะชอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นข้อที่สามนะครับ
ค่ะ
ข้อที่สี่นะครับสามารถช่วยในเรื่องของต้นแข็งใบตั้งครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ต้นแข็งใบตั้งตรงนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของ เอ่อ เคยได้ยินคำว่าแมลงกัดกินต้นข้าวไหมครับ พอแมลงกัดกินต้นข้าวเนี่ยทำให้ข้าวเป็นโรคครับ
อืม ค่ะ
ครับ
สาเหตุของการเป็นโรคนะจะมีอยู่สองตัวหนึ่งก็คือ
ค่ะ
อ พอแมลงบินเข้ามากัดกินต้นข้าวเนี่ยเปิดปากแผลปุ๊บเนี่ย ต้นข้าวจะ เป็นโรคเลยเพราะว่าเชื้อโรคในอากาศเนี่ยจะทำให้ต้นข้าวอ่อนแอแล้วก็ตายลงนะครับแล้วตัวตัวที่สองนะครับตัวที่สองก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
หว่านข้าวหนาเกินไป
ค่ะ
นะครับมีลมมีลมแรงทีนี้ลมโยกลมคอนมาเนี่ย
ครับผม ฮะ
ทำให้ต้นข้าวสีกันพอสีกันปุ๊บเนี่ยเกิดปากแผลเหมือนกัน
อืม
นะครับแล้วก็ เชื้อโรคในอากาศนี่แหละครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยทำให้ต้นข้าวเป็นโรคได้เหมือนกันแต่ว่า
ครับ
อืม
สาเหตุที่ทำให้ต้นข้าวเป็นโรคตรงนี้เนี่ยส่วนมากจะเกิดในปุ๋ยเคมีเท่านั้นครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ ปุ๋ยค้างคาวของเราแล้วนะครับต้นจะแข็งใบจะตั้ง
อืม
พอต้นแข็งใบตั้งนะครับ แสงอาทิตย์ก็ จะส่องได้ถึงพื้น
อืม
แมลงก็จะไม่มาอยู่ครับอันนี้แก้ปัญหาได้นะครับตัวที่สี่
ครับผม
นะครับ
ก่อนมาข้อที่ห้านะครับเดี๋ยวเราขอปิดเบรกสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับ
พวกเราเข้มแข็งพวกเราแข็งแรงพวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ ด้วยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง ด้วยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
กลับมาพูดคุยกับช่วงที่สามครับกับท้าลองท้ารวยกับคุณทวีศักดิ์นะครับเมื่อกี้เราคุยกันอยู่ว่าข้อที่ห้าของปุ๋ยนี้ดียังไงไหนคุณทวีศักดิ์ช่วยอธิบายต่อ
ครับ ครับ ก่อนอื่นจะอธิบายในข้อที่ห้านะครับเดี๋ยวขอทวนก่อนนะครับเกษตรกรจะสับสนหรือเปล่านะครับข้อแรกนะครับช่วยในเรื่องของเอ่อไล่หอยได้นะครับ
ครับผม ครับ ได้หอยครับ
ค่ะ
ข้อที่สองนะครับเอ่อ รากยาวนะครับแล้วก็
ครับ ใบตั้ง
ต้นเขียวนะครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ข้อที่สามนะครับแตกกอดี
ครับผม
นะครับข้อที่สี่ต้นแข็งใบตั้งนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ทำให้ไม่เป็นโรคข้อที่ห้านี่ครับข้อสำคัญเลยนะครับปกติเกษตรกรเนี่ย
ครับผม
ปกติเลยเนี่ยถ้า ข้าวออกรวงแตกกอออกมาแล้วนะครับ
ครับผม
เขาจะใช้ฮอร์โมนฉีดกันครับแต่ทีนี้ว่าถ้าใช้ปุ๋ยค้างคาวนะครับบวกตัวนี้ครับโกดวันและโกดทูนะครับ
อ่าครับผม
อืม
ทำให้ ผลผลิตไม่หลุดร่วง
ค่ะ
ครับ
นะครับถ้าเป็นนาข้าวเนี่ยผลผลิต
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใช้เคมีทั่วไปเนี่ยข้อแตกต่างมันจะมีก็คือว่า ผลผลิตจะหลุดร่วงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากผลการวิจัยเลยเนี่ยจะหลุดร่วงประมาณ
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ว่าเกษตรกรทุกวันนี้นะครับ แก้ปัญหาตรงนี้ได้แล้วครับให้ใช้ปุ๋ยค้างคาวตัวนี้แหละครับ
ครับ
ค่ะ
ที่หลายๆคนบอกว่าเออใช้แล้วเนี่ยดีจริงๆนะครับเพิ่มผลผลิตได้อย่างไรนะครับ
ครับ
ค่ะ
จากข้อที่ผมกล่าวมานะครับถึงห้าข้อข้อนี้แหละครับตรงนี้ครับเพิ่มผลผลิตได้จริงๆตรงที่ทำให้ผลผลิตไม่หลุดร่วงง่ายนะครับเป็นเพราะว่าในตัวเนี้ยครับมีครบทั้งสิบสามธาตุปกติทั่วไปเนี่ยเคมีเนี่ยมีแค่
ค่ะ ค่ะ
สองถึงสาม ธาตุเองเวลา
ครับผม
อืมค่ะ
เขาหว่านให้ ข้าวได้กินเนี่ยมีแค่
ครับ
ค่ะ
สองถึงสาม ธาตุแต่ว่าตัวเนี้ยครับครบเลยสิบสามธาตุสิบสามชนิด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทดสอบได้ครับเพราะว่าเวลาที่เราเดินลงไปในท้องนาเนี่ยครับเห็นว่า
ครับ
มีรวงข้าวนะครับเราลองก่อนที่จะ
ครับ
เก็บเกี่ยวประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยนะครับ
ครับ
ลองใช้มือตบเบาๆดูครับแต่ว่าห้ามลำเอียงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า
ครับ
ใช้แรงตบไม่เท่ากันเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันก็จะเขาเรียกว่าหลุดร่วงไม่เท่ากันแต่ว่า
อืม
ใช้ตัวนี้แล้วขั้วจะเหนียวกว่านะครับอันนี้ข้อที่ห้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้อที่หกนะครับมันจะช่วยเรื่องของสุกแก่พร้อมกันนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า
อืมค่ะ
ถ้าสุกแก่พร้อมกันแล้วเนี่ยไม่มีข้าวปะปนนะครับ
ค่ะ
ครับ
สุกแก่พร้อมกันแล้วไม่มีข้าวปะปนทำให้ไม่โดนตัดราคา
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ข้อต่อไปข้อที่เจ็ดในเรื่องของเอ่อเวลาที่ สามารถที่จะเกี่ยวก่อนได้
ครับ
สามารถที่จะเกี่ยวก่อนได้ ในในข้อที่เจ็ดเนี่ยต้องบอกเลยว่า ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า ถ้าเป็นนาข้าวทั่วๆไปนะครับถ้าเกิดว่าอายุสี่เดือนนะครับเขาต้องเสียในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ดึงน้ำเข้านานะครับแต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าเราเกี่ยวก่อนนะเนี่ยเขาจะลดในเรื่องของน้ำมันดึงน้ำเข้านา
ค่ะ ค่ะ
ได้ เจ็ดถึงสิบ วันอันนี้ก็จะเป็นการลดต้นทุนนะครับ
อืม ค่ะ
ลดต้นทุนอีกทางหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ข้อที่แปดนะครับทำให้ดินเป็นหล่ม
ครับ
ทำให้นาข้าวเนี่ยปกติทั่วไปถ้าเขาใช้เคมีกันนะครับนาข้าวดินจะแข็งดินจะเป็นดานนะครับแต่ถ้าใช้ตัวนี้แล้วเนี่ย นาข้าวเนี่ยค่อนข้างที่จะดินเป็นหล่มนะครับแล้วข้อสุดท้ายนะครับข้อที่เก้านะ
ครับผม
ค่ะ
ครับเพิ่มผลผลิตได้จริงก็คือทำให้ ใช้แล้วเนี่ยนาข้าวมีผลผลิตเพิ่มถึงหนึ่งร้อยห้าสิบถังนะครับ
ค่ะ
ครับ
ต่อไร่
โห
เนี่ยครับตัวเนี้ยครับ
ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ถือว่าหนึ่งก็คือลดต้นทุนด้วย
ค่ะ
สองคือเพิ่มผลผลิตได้จริงด้วยครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี้ยค่ะอยากจะเรียนถามแทนผู้ชมทางบ้านนิดนึงว่า
ครับ
ได้รับรางวัลอะไรมาบ้างเป็นอะไร
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจกับเรานะครับไล่จากทางขวาเลยนะครับทางขวาเนี่ยเป็นมาตรฐานนะครับตัวนี้นะครับเป็นมาตรฐาน
ค่ะ
ไอ เอส โอ นะครับ
ค่ะ
เก้าพันหนึ่ง
ค่ะ
เวอร์ชันสองพันแปด นะครับอันนี้เป็นมาตรฐานจากเป็นมาตรฐานการผลิตนะครับจากประเทศอังกฤษเลยนะครับ
อืม
ครับ
อืมค่ะ
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรางวัล เอ็ม ดี นะครับแต่ว่าระดับภาคนะครับของภาคเหนือนะครับ
ค่ะ
ซึ่งโรงงานของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับเป็นรางวัล เอ็ม ดี Award นะครับระดับประเทศนะครับซึ่ง
อืม
มีทั้งประเทศเลยที่เขาส่งในเรื่องของคุณภาพเนี่ยการบริหารเนี่ยนะครับเข้าไปแต่ว่าเป็นความภาคภูมิใจของบริษัทเราเนี่ยซึ่งได้รับรางวัลจาก
ค่ะ
ท่านชัยวุฒิบรรณวัฒน์นะครับ
ครับผม
ค่ะ
จากกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับสาขา
ค่ะ
บริหารงานยอดเยี่ยมนะครับตรงนี้
ค่ะ
ครับ
ก็คือ มีทั้งมาตรฐานด้วยมีทั้งรางวัลมาการันตีด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งอยากให้ พี่น้องเกษตรกรเนี่ยลอง ดูตัวนี้ครับลองใช้ตัวนี้ดูนะครับใช่ใช่
ต้องลองนะคะรางวัลการันตีเยอะแยะเลยค่ะ
ครับ
ครับผม แล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก่อนหน้านั้นผมลืมถามไปว่ามันใช้ได้ดีกับสวนยางหรือสวนข้าวโพดสวนข้าวสวนอะไรเอ่ยช่วยอธิบาย
ครับ ครับ อ๋อ ในตัวในตัวต่อไปนะครับที่ผมอยากจะอธิบายแล้วก็อยากจะชี้ชัดเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขการปลูกข้าวเนี่ยทั้งทั้งประเทศของเราเนี่ยนะครับ
ครับ ครับผม
มีเยอะมากแต่ว่าพืชที่กำลังมาแรงตอนนี้เป็นอันดับสำหรับผมนะครับเป็นอันดับที่สองก็คือหนึ่งก็คือสามารถใช้ในทำอาหารสัตว์ได้นะครับ
ครับผม อ่ะครับ
อืมค่ะ
สองคือเอ่อเป็นนอกจากอาหารสัตว์แล้วเนี่ยเป็นอาหารคน
ครับผม
นะครับสามคือเป็นอาหารของเครื่องจักร
ครับ
ครับมาจากไหนครับอาหารของเครื่องจักรข้าวโพดไงครับ
อ่า
ข้าวโพดเนี่ยสามารถที่เอาไปทดแทนเป็นพลังงานทดแทนได้
ครับผม
ข้าวโพดนี่แหละครับเป็นพลังงานทางเลือก
อือฮึ
นะครับต้องบอกเลยว่าข้าวโพดเนี่ยถ้าใช้แล้วนะครับช่วงแรกนะครับปกติที่เขาใช้ปุ๋ยเคมีกันเนี่ยสูตรสิบห้าเสมอทั่วๆไปเนี่ยนะครับเขาจะ
ครับ ครับผม
ต้นข้าวโพดเนี่ยโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ย อาจจะโตไม่เสมอกันหรือ
ค่ะ
ครับผม
ว่าสองคือปุ๋ยมีราคาแพงนะครับถ้าใช้ปุ๋ยค้างคาวของเราแล้วเนี่ย
ครับ
ต้นจะโตเสมอกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ราคาย่อมเยาวกว่า
ครับผม
ค่ะ
นะครับในตัวที่ตัวที่สองที่ผมอยากอธิบายนี่เนี่ยคือเอ่อเวลาใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย คุณเคยเห็นใยแมงมุมไหมครับ
อ่าเคยเห็นครับ
ใยแมงมุมเป็นโยงเป็นใยแมงมุมนะครับ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ ถ้าใช้แล้วเนี่ย จะเห็นได้ยากมากเลยในข้าวโพดที่มีรากเหมือนใยแมงมุมต้องบอกเลยว่าถ้าใช้ปุ๋ยตัวนี้แล้วเนี่ย
ครับ
รากจะยาวขาวอวบคล้ายๆข้าวที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ครับผม
นะครับทำให้ดูดกินอาหารได้ดี
ครับ
รากข้าวโพดเนี่ยสามารถหยั่งลงไปลึกหนึ่งเมตรห้าสิบเซน
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับลงไปในพื้นดิน
ครับ
ค่ะ
สามารถหาอาหารได้พร้อมๆกันนะครับ
ครับ
ถ้ารากข้าวโพดเนี่ยอาจจะมีสองชั้นสามชั้นถึงสี่ชั้น
ค่ะ
แล้วก็มีปมรากที่ออกไปหาอาหารได้อีก
ครับผม
ค่ะแล้วตัวผลผลิตที่ออกมานี่คือจะแตกต่างกับการใช้ปุ๋ยตัวอื่นยังไงอะไร
นะครับ อ๋อในข้าว
ผลที่ได้รับอะค่ะ
ในข้าวโพดและ
ค่ะ
ในพืชทุกๆชนิดนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ในตัวต่อไปเนี่ยทำให้ต้นต้นใหญ่ต้นอวบแล้วก็
ค่ะ
ใบแข็งแรง
ครับ
ค่ะ
นะครับใบเนี่ยจะใหญ่แต่ว่าในเรื่องของผลผลิตของข้าวโพดเนี่ยต้องบอกเลยว่าสีจะเข้มจัดครับ
อืมค่ะ
แก่นแก่นจะเล็กนะครับแล้วก็เมล็ดลึก
ค่ะ
ครับผม
นะครับแล้วก็สีคล้ายๆทับทิมตรงเนี้ยครับเวลาที่เขาไปขายเป็นอาหารสัตว์เนี่ยเขาจะได้ในเรื่องของราคา
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ราคาที่ต่างจากข้าวโพดที่สีซีด
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าข้าวโพดที่สีเข้มเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะได้ราคาที่สูงกว่าแล้วก็เวลาเขาไปขายให้พวก แม่พันธุ์ไก่หรือว่า
ค่ะ
ให้กับลูกเจี๊ยบเนี่ย
ค่ะ
ครับผม
เวลาไข่ออกมาแล้วเนี่ยครับ สีมันจะแดง พอสีแดงเนี่ยทำให้ได้ราคาเวลาเขาขายอะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผม
สำหรับเอ่อท่านผู้ชมนะครับที่ทำสวนอ้อยสวนยางอ่า
อ๋อครับ
อย่างนี้นี่
อันนี้ก็เป็นพืชที่ค่อนข้างที่จะ top top สิบ เลยนะครับต้องบอกว่า
ท็อปสิบเลย
top สิบ เลยเพราะว่าพืชตรงนี้ครับเป็นพืชที่
ครับผม ครับผม
กำลังยอดฮิตในหลายๆจังหวัดในหลายๆภาคเนี่ยของประเทศไทย
ครับผม ครับผม
ปลูกพืชประเภทอ้อยแล้วก็ประเภทของ ยางพาราเยอะ
ครับ
ถ้ายางพาราเนี่ยผมขออธิบายเรื่องของยางเล็กก่อน
อ่ะ
นะครับยางเล็กเนี่ย จะช่วยในเรื่องของ โตไวนะครับลด
โตไว
เวลาในเรื่องของการปลูกไปเนี่ยประมาณสองปีจากปกติเนี่ยปลูกแค่ แปดปีนะครับแต่ว่าเราลดลงไปอีกเหลือแค่ห้า
ครับ
ห้าถึงหกปีแค่นั้นเอง
ครับผม
นะครับตรงนี้ครับลดต้นทุนได้ถ้าในยางใหญ่นี่นะครับในยางที่เปิดกรีดแล้วนะครับตรงนี้จะช่วยในเรื่องของน้ำยางเพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์ยางเพิ่มขึ้น
ปริมาณของน้ำยางค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัวที่หลักๆเลยก็คือเอ่อสามารถช่วยรักษาไฟทอปธอร่าพอมิวล่าที่มีปัญหาในเรื่องของดินได้
ครับ อ่า
นะครับดินเสียดินดานหรือว่าต้นยางมีปัญหาเนี่ยตรงนี้
อืมค่ะ
ครับ
ให้ตรงนี้ไปแก้แก้ปัญหาเถอะครับนะครับสามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะครับถ้าเป็นในอ้อยอย่างที่คุณถามนะ
ค่ะ
อ่าครับผม
ครับ ถ้าเป็นในอ้อยเนี่ยต้องบอกเลยว่าพื้นดินที่เคย ใช้ปุ๋ยเคมีทั่วๆไปเยอะๆเนี่ย มันจะเสีย
ครับ
พอมันเสียปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นฝุ่นอะไรเงี้ยฮะ
ครับผม
ถ้าใส่ปุ๋ยค้างคาวตัวนี้เข้าไปนะครับจะแปลกกว่าปุ๋ยประเภทอื่นตรงที่หนึ่งก็คือ เปอร์เซ็นต์ของอ้อยดีขึ้นเปอร์เซ็นต์ความหวานดีขึ้น
อืม ครับ
น้ำหนักต่อตันดีขึ้น
อืม
นะครับและที่สำคัญเนี่ยถ้าเป็นอ้อยตอในเรื่องของการแตกกอนะครับจะแตกกอสม่ำเสมอกันนะครับแล้วก็
ครับผม
เคยมีเกษตรกรทางกำแพงเพชรนะครับ
ครับผม
คุยกับผมแล้วก็ เขาเดินเข้ามาถามบอกว่าเนี่ยใช้ปุ๋ยตัวเนี้ย แล้วมันค่อนข้างที่จะ น้ำหนักของอ้อยได้ดีมากปกติกำหนึ่งเนี่ยเขามัดเป็นสิบเลยแต่ว่า ใช้ปุ๋ยค้างคาวแล้วเนี่ย ห้าถึงหกท่อนเนี่ยยกไม่ไหวนะครับเพราะว่า
อืม
อืม
น้ำหนักดีมากนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มผลผลิตได้ถึง
ค่ะ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบตันต่อไร่
อืมเยอะเหมือนกันครับ
นะครับตรงนี้ถือว่าเยอะมาก
ครับ
นะครับ
ครับแล้วส่วนเนี่ยครับโกรทหนึ่งโกรทสองเนี่ยเรามาใช้ประโยชน์ด้วยกันได้หรือเปล่าครับ
ครับ อ๋อตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
ผมขออธิบายตรงนี้เพิ่มเติมเลยจริงๆแล้วเนี่ยควรจะใช้ใช้ควบคู่กันนะครับ
ค่ะ
นอกจากปุ๋ยแล้วเนี่ยควรจะใช้ ควบคู่กันไปด้วยนะครับถ้าใช้ในนาข้าวนะครับตัวนี้นะครับ ขวดสีเหลืองนี่นะครับเขาเรียกโกดวัน
ค่ะ
นะครับสามารถจะใช้ในนาข้าวในช่วงของข้าวเล็ก
ครับ
นะครับข้าวที่กำลังแตกกออายุประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน
ครับ
นะครับแล้วก็ช่วงอายุข้าว สามสิบห้าถึงสี่สิบ วันตรงนี้จะช่วยเรื่องของการแตกกอได้ดี
ครับ
นะครับพอฉีดไปปุ๊บเนี่ยสามารถผสมกับ ยาฆ่าแมลงได้
ครับผม
นะครับแล้วก็ใช้ช่วงของยาคุมได้นะครับยาคุมหญ้าจะทำให้หญ้าเนี่ยจะทำให้
อืม
หญ้าเนี่ยตายแต่ว่าต้นข้าวเนี่ยไม่แดงไม่งัน
ครับ
นะครับสำหรับโกทู
ค่ะ
นะครับขวดสีเขียวนะครับสำหรับขวดสีเขียวนี้นะครับจะช่วยเรื่องของการตั้งท้องนะครับพอเวลาข้าวเนี่ยตั้งท้องต้นมันจะกลมครับ
ครับ
พอต้นกลมปุ๊บเนี่ยพอผ่าท้องข้าวเขาเรียกคนโบราณเขาเรียกผ่าหลาวข้าวครับ
ครับ
ค่ะ
พอผ่าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีคล้ายๆไข่ปลายาวๆนะครับถ้าเกิดฉีดช่วงนี้นะครับโกดทูนะครับขอย้ำฉีดช่วงนี้เนี่ยจะช่วยยืดรวงข้าวนะครับให้ได้ยาวประมาณเป็นเป็นเป็นฟุตเลยครับ
ครับ ครับ ครับ
มีบางคนเนี่ยเขาถามผมบอกว่า
อืมค่ะ
ฉีดรวงข้าวเนี่ยเอ้ยถ้าข้าวถ้าข้าวคนละพันฉีดได้ไหม
ค่ะ
ทีนี้ผมบอกว่าจริงๆมันไม่เกี่ยวครับถ้าเราฉีดในช่วงของข้าวตั้งท้องเนี่ย
คือให้ฉีดในช่วงระยะเวลาที่ถูกที่ถูกต้อง
ต้อง ใช่
อืม
จะได้รับผลประโยชน์ดีที่สุด
ใช่ ใช่ครับช่วงข้าวตั้งท้องเนี่ยครับ
ค่ะ
พอพอผ่าท้องข้าวดูเนี่ยมันจะเป็นไข่ปลาเหมือนจุดไข่ปลานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราฉีดตรงนี้เข้าไปนะครับสามารถยืดรวงข้าวได้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ข้าวที่ใช้ปุ๋ย
อืม
ค้างคาวบวกกดวันนะครับกดทูเนี่ยต้องบอกเลยว่าจะผิด จากข้าวทั่วๆไปที่เขาใช้เคมีเพราะว่า
ครับ
ลำต้นเนี่ยจะยาวนะครับแต่ใบเนี่ยจะสั้นเพราะว่าอะไรครับต้นจะแข็งต้นเนี่ยเป็นที่อยู่ของรวง
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำให้รวงยาวนะครับแล้วก็ใบเนี่ยจะสั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนี้สำหรับกดกดทูนะครับต้องฉีดสองรอบ
สองรอบ
ฉีดในช่วงของข้าวเนี่ย กำลังแทงรวงปะปลายนะครับเวลาแทงรวงขึ้นมานะครับเขาเรียกข้าวขัดขัดใบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ครับจะช่วย ยืดยืดรวงข้าวได้
เอ่อคำถามสุดท้ายใช้เยอะหรือเปล่าครับเนี่ยครับ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ปริมาณครับ
ใช้ไม่เยอะครับต้องบอกเลยว่าใช้ไม่เยอะเพราะว่าหนึ่งขวดเนี่ย
ครับ
ได้ถึง สิบถึงสิบห้า ไร่
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็เห็นผลนะครับไม่ต้องไปผสมตัวอื่นเลยนะครับสามารถที่จะ
ครับ
ใช้ร่วมกับยาฆ่าแมลงได้ทุกตัวเลยนะครับได้ผลดีแล้วก็เห็นผลดีเพิ่มผลผลิตได้จริงครับ
ครับผม ครับ ก็ก่อนที่จะลากันไปนะครับคุณทวีศักดิ์มีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมหรือเปล่าครับ
อ๋อนะครับก็อยากจะให้ ท่านผู้ชมนะครับ ที่ยังใช้เคมีกันอยู่ยังติดเคมีกันอยู่นะครับตรงนี้เลยนะครับวันนี้มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับมีทั้งรางวัลมาการันตีนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ เห็นผลได้จริงนะครับตรงนี้อยากจะฝากถึงเกษตรกรที่ยังใช้เคมีกันอยู่นะครับ
ครับ
ลองหันมาใช้ค้างคาวดูนะครับค้างคาว นะครับสูตรหกสามสามตราอินทรีย์พันธุ์นี่แหละครับช่วยแก้ปัญหาให้ท่านได้แล้วก็ขอฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งครับในเรื่องของเอ่อการเยี่ยมชมโรงงานสำหรับแม่ทีมสำหรับเกษตรกรและก็สำหรับสมาชิกหลายๆท่านนะครับอยากจะไปดูแหล่งผลิตนะครับแหล่งวัตถุดิบแหล่งโรงงานแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย มีตัวอย่างแล้วก็มีผู้ใช้จริงนะครับอย่าเพิ่งเชื่อที่ผมกำลังอธิบายมานี้นะครับต้องไปพิสูจน์ด้วย
ค่ะ
ครับผมต้องลองดู
ตัวเองนะครับยังไงขอฝากไว้ด้วยครับ
ค่ะ
ครับท่านใดที่สนใจ สอบถามและสนใจสินค้านะครับเรามี call center ให้ติดต่อนะครับที่หมายเลข ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด ทวนนะครับ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด ครับ
ค่ะ และอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เวิลด์ ขีดกลาง เจ ซี ดอท คอม ค่ะ อีกเว็บไซต์หนึ่งค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท คอย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
และอย่าลืมครับ โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบกับบริษัท Joy and Coin Corporation ครับ ผมทีมงานและแขกรับเชิญขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ